เรานะคะก็ก็มาที่พัทยาอีกแล้วนะคะชุดพัทยานะคะพัทยานะคะนี่ค่ะหน้าสวยเหมือนลิซ่านะคะนี่น่ารักเลยนะคะนี่เดี๋ยวตัดผมให้ดีก่อนนะคะ หน้าเหมือนไหม แล้วก็อันนี้นะคะเราอะก็มาดูเดือนปีของของลิซ่าเจนนี่จีซูโรเซ่กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะก็คือว่าลิซ่าเกิดเดือนมีนา วันที่ยี่สิบเจ็ด เจนนี่เกิดเดือนมกรา วันที่สาม จีซูจีซูเดือนมกราวันที่สาม สวยอะ โรเซ่เดือนกุมภาวันที่สิบเอ็ด เนาะสวยแล้วก็กินเก่งสวยทุกคนเลยสวยเราจะบอกความลับให้โรสโรเซ่ กินเก่ง จีซู ล้อเลียนแบบลิซ่าชอบทำหน้าตลก เจนนี่ เปิดฝาปากกาไม่ออก แล้วก็มีเดินแบบด้วยลิซ่าเคยเป็นคุณครูสอนเต้นที่จีนแต่เสียดายอะคือว่า พูดภาษาจีนไม่เป็นอะพูดแค่อังกฤษเกาหลีไทยและก็ ไม่มีละ ไม่มีแล้วนะจ๊ะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นครูสอนเต้นด้วยนะเป็นครูสอนเต้นอะแบบตีลังกาอะไรแบบนี้แบบนี้นะอ่ะดูมันมันยืนไม่ได้นะมันติดกับรถเนี่ยไอ้อย่างไม่ได้อะโอ๊ยมันไม่ได้นะคะเพราะถ้าวง BLACKPINK อ่ะจะเต้นแบบนี้ถ้าวง BLACKPINK อ่ะจะเต้นแบบนี้นะคะ Let's kill this love yeah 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 จุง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 รักพะพังพะพังพะพัง Let's kill this love แบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้นะคะที่เราอยากทำก็คือ ที่ทุกคนยังไม่เคยรู้นะคะว่าว่าคุณลิซ่าคุณลิซ่าคุณลิซ่าซ่าซ่า กับกับ บุรีรัมย์แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะ ดีนะลมเย็นสบายอ่ะอืม ลมเย็นสบายตอนนี้เราก็อยู่ที่อเมซอนนะมีร้านขายอะไรนะเอิมที่เขาเปิดใหม่อะอะไรนะที่จอดรถนั่นอะคืออะไรนะ ร้านขายโดนัทใช่ไหมเออแล้วก็มีโซนเส้นร้านซักผ้ามีหลายอย่างเลยอะแล้วก็มีร้านอะไรก็ไม่รู้อะร้านกับข้าวร้านกับข้าว นะคะแล้วก็มีที่จอดรถด้วยตอนนี้อ่ะมีห้องละหมาดด้วยอ่ะตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันนะเหงามากเลยก็จะมาถ่ายคลิปกันนะอ่ะเดี๋ยวเรารีวิวก่อนเนาะอ่ะข้างหลังนะคะ